สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Race Garage สี่สิบหก นะครับ ซึ่งก็เอาพรีอุสนะครับมาทำนะครับ เนื่องจากมันมีเสียงที่ช่วงล่างนะครับ ก็เลยถามในกลุ่ม Facebook มานะครับ เขาก็เลยแนะนำมาที่นี่นะครับ ซึ่งก็ นี่ครับเป็นแบบเรียกว่าโกดังพรีอุสเลยนะครับ แล้วก็มี มีนี่ อาร์ เอ็กซ์ แปด ด้วย นะครับ มี อาร์ เอ็กซ์ แปด ด้วย นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังรอช่างทำอยู่ครับ รวมสรุปค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะพี่เขาบอกว่าประมาณ หมื่นกว่าบาทนะหมื่นสี่นะครับ ก็ มีทำเกี่ยวกับพวกพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ลูกหมากอะไรพวกเนี้ยลูกหมากกันโคลง ยังไงก็เดี๋ยวเราไปรอก่อน แล้วก็ถ้าเกิดเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีแล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็กำลังนั่งดู พี่ๆเขากำลังซ่อมให้อยู่นะ เรียกว่าลุมกันเลย ตอนนี้ลุมรถอยู่ นะครับ มาดูว่า หลังจากซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยอาการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สรุปคือมันเปลี่ยนอะไรบ้างอะพี่
คอพวงมาลัยก็ยอย แล้วก็เหล็กกันโคลงยางกันโคลง
กันโคลงด้วย ยางกันโคลงด้วย
แต่ไอเสียงกิ๊กกิ๊กหายแล้วเหล็ก
ครับใช่ เสียงที่มันกุกๆนะ
ครับ นี่แหลกกอกแต่วิ่งทางปกติไม่เป็นไรหรอกถ้าลงหลุม
จะได้ยินชัด
จะมีกึกกักกึกกักหน่อยนึง
ครับ
แต่ก็หยอดหยอดหยอดนั่นเนี่ยเห็นไหม
ฮะ
ก็ก็ก็
แหลกพวงมาลัยนี่แพงไหมพี่
หกพันห้า
อืม ถ้าพอตอนมันเป็นหนักมันจะเป็นประมาณยังไงอะเสียง
ถ้าเราวิ่งแบบทางทางตกทางเรียบประดัง
อ๋อถ้า
เจอรอยต่อถนนเนี่ยเงี้ยกึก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 
คือถ้าหนักมันจะได้ยินอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะทุกอย่างเราแน่นหมดแล้วไงตอนนี้
ครับ มันจะดังตรงช่วงพวงมาลัยใช่ไหม
ไม่ดังดังอยู่ล่าง
ตรงกลางอ๋อกลางกลาง
ดังอยู่ล่างเลย
อ๋อ
สังเกตได้ดังอยู่ล่าง
Five minutes later.
หลังจากเมื่อกี้เรา ไปทดสอบมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ตอนนี้คือทุกอย่างเนี่ยโอเคหมดแล้วนะครับ เหลือแค่แร็คพวงมาลัย ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยรอ มันเป็นหนักกว่านี้เราค่อยมาเปลี่ยนดีกว่านะครับ เปลี่ยนไปทั้งหมดสามอย่างนะครับ ตอนนี้ก็เสียงดีขึ้นเยอะเลย ตอนแรกนี่เสียงกุกกัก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 เลยนะ แต่ตอนนี้ก็เงียบขึ้นเยอะแล้วนะครับ ขับสบายนะฮะ พี่เขาก็บอกละเอียดดีนะ ผมถามอะไรก็ตอบหมดอย่างในคลิปอะนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมีเก๊ะนิดหน่อย เก๊ะของพรีอุสตรงกลางอะมันชอบมีเสียง เขาบอกว่าตัวกิฟล็อกมันแตก เป็นเรื่องธรรมดาของพรีอุสเลย ส่วนใหญ่เวลาใช้ไปนานๆแล้วมันจะแตกตลอด นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป รอกันอีกสักหน่อยแล้วกันครับ เอาครับทุกคน ยังกับเดจาวู วันนี้เราเป็นวันที่สองครับ หลังจากที่ผมวันนั้นขับกลับบ้านไปแล้ว เอ่อรู้สึกว่าเสียงมันยังดังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยลองเอามาให้พี่เขาแก้ดูนะครับ ตอนแรกคือกลับไปอ่ะมันไม่ดังเว้ยจนแบบว่าจะถึงบ้านอยู่แล้วแม่งเพิ่งดัง ผมก็เลยแบบตัดสินใจว่าเดี๋ยวค่อย มาแก้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้พี่เขาเอาไปลองมา ไม่เดี๋ยวมาดูกันว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นที่อะไรนะครับ เดี๋ยวมารายงานให้ฟังนะครับ งานงอกครับ ช่างบอกว่า เปลี่ยนหมดทุกทางแล้วนะครับ ซึ่งก็ ยังไม่หายนะ ซึ่งผมก็นั่งดูเมื่อกี้คือเขาก็ถอดเข้าถอดออกนานละนะครับเขาก็ลองเปลี่ยนเบ้าโช้คลองอะไรหมดแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่หายเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เหลืออย่างสุดท้ายครับ ที่แบบว่ามันก็เริ่มจะไปแล้วเหมือนกันนะครับ ก็คือแหลกพวงมาลัย นะครับ ซึ่งก็เปลี่ยนเลยอีก หกพันห้าร้อย บาท เดี๋ยวจบนี่ผมจะสรุปให้ฟังอีกทีนะครับว่าทั้งหมดเราเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็ แล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ ดูอีกทีว่าอาการเนี่ยหายไหมเปลี่ยนแหลกปุ๊บจบเลยหรือเปล่านะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีปัญหาเหมือนผมนะครับ จะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดกันนะครับนะครับแล้วเดี๋ยวมารอดูกัน เอาครับทุกคน ตอนนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกี่ยวกับช่วงล่างของเรานะครับ ก็ซึ่งหลังจากเปลี่ยนแหลกไปแล้วเนี่ย รอบแรกที่มาลองกับพี่เขาครับ ก็มันยังดังอยู่ แล้วทีนี้พี่เขาก็เลยไปปรับให้นิดหน่อย ปรับปรับให้มันแน่นขึ้น ตอนนี้ก็เงียบแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆลองลองแบบแถวนี้ก่อนแล้วกันว่ามันจะดังอีกหรือเปล่า ผมว่าไม่มีอะไรละ เดี๋ยวลองดู นะครับ เนี่ยลองขับดู ก็คือรอบแรกเนี่ยตอนที่ไปถึงปุ๊บใช่ไหม เขาก็ไปเช็คให้ เขาก็ขับออกไปเช็คเสร็จกลับมาเขาก็มาดูมามาแก้ ถอดโช้คมาแก้ก็แล้ว มาดูโช้คมาไขนู่นไขนี่เรียบร้อยก็ก็ยังไม่หาย ท้ายเนี่ยเขาก็เดินมาแบบ ไม่ไหวละเขาเดินมาบอกผมว่าแบบว่ามันน่าจะเป็นที่แหลกของพวงมาลัยมากกว่าพี่แบบอาการแบบมันไม่หายสักทีอ่ะคือเหมือนซ่อมแล้วก็ยังดังอยู่ดังอยู่ตลอดนะครับ จนพอเปลี่ยนแหลกเรียบร้อย นี่ยังไม่มีเสียงนะผมลงหลุมเมื่อกี้นะ ก็ยังไม่มีเสียงนะครับที่เขาก็พาผมไปลองรอบแรกรอบแรกเนี่ยตอนเปลี่ยนแหลกมันก็ยังดังนะแบบที่บอกไปรอบสองนี่คือ เมื่อกี้เงียบละนะครับ พาไปลองแบบถนนแบบขรุขระเลยเรียกได้ว่าถนนลูกรังเลยอะตรงที่ไปลองอะซึ่งมันก็เราก็จะได้ลองอย่างเต็มที่ไงนะครับก็ผมจะสรุป ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับทั้งสองรอบที่เรามากันนะรอบแรกนะครับก็คือมีที่เปลี่ยนคอพวงมาลัยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ยอยนะครับ สองพัน บาทแล้วก็ลูกยางนะครับ หนึ่งพัน บาทแล้วก็มีเหล็กกันโคลง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็มีกรองแอร์กับเกียร์กลางอันนี้ไม่เกี่ยวกับช่วงล่างนะนะครับก็เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็รอบที่สองนะครับอีก หกพันห้าร้อย บาทก็คือซ่อมแร็คพวงมาลัยนะครับซึ่งตอนนี้ก็หายเรียบร้อย ความรู้สึกก็ยังไม่มีเสียงด้วยปกติแล้วเนี่ยอาการที่มันเป็นอ่ะคือมันจะชอบมีเสียงเวลาที่ผมเบรกเว้ยหรือว่าชะลอความเร็วอะไรเงี้ยเสียงมันก็จะชัดมากสำหรับใครที่มีปัญหาพวกเกี่ยวกับช่วงล่างหรือว่าอะไรเงี้ยก็สามารถเอามาให้ที่ Race Garage ดูได้นะซึ่งพี่เต้ยนี่หรือว่าเจ้าของร้านเนี่ยก็แนะนำดีนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยเวลาผมถามอะไรก็ เขาก็ตอบได้หมดอ่ะเออนะครับเขาก็ตอบได้แล้วก็อยู่ขั้นตอนไหนบ้างแล้วอะไรเงี้ยพี่เขาก็จะคอยเดินมาบอกอยู่ตลอดนะครับก็ถือว่าโอเคนะในการบริการหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมว่าสำหรับใครที่ขับรถพวก hybrid หรือว่า พรีอุสหรือว่า Camry hybrid อะไรเงี้ยก็สามารถทำให้พี่เขาดูแลได้นะครับยังไม่มีอะไรเลยนะตอนนี้สบายมากเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะขอขับไปเรื่อย นะครับขับกลับบ้านไปเรื่อยแล้วก็ไปดูว่ามันจะดังอีกหรือเปล่านะครับ
Five minutes later.
นี่นะคือถ้าเกิดแบบแต่ก่อนนะผมปล่อยอย่างนี้นะ พวงมาลัยจะเป็นอย่างเงี้ย จะโยกอย่างเงี้ย นะครับแต่ตอนนี้คือปล่อยแล้วก็ดู นิ่ง นิ่งเลยครับดีขึ้นแบบว่าก็คือเห็นได้ชัดอะนะฮะพอพวงมาลัยเนี่ยเห็นชัดสุดเลยพอเปลี่ยนแล้วแต่พอตอนเนี้ยคือเปลี่ยนแหลกไปก็คือ เรียกได้ว่าอืมแน่นขึ้นจริง เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการทดลองมาเป็นระยะเวลาที่ผมเรียกได้ว่าไกลพอสมควรแล้วนะครับที่จะ confirm ได้ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างไม่มีเสียงแล้วเออต้องอย่างนี้ หลังจากที่เราเนี่ยทนขับรถที่มีเสียงดังๆมาเป็นเวลานานนะครับจนตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าหมดละตอนนี้หมดปัญหาตรงนั้นแล้วนะครับในช่วงล่างแบบแน่นละแล้วก็ไม่มีเสียงอะไรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จบละนะครับกับ Prius หรือว่ารถบ้านใช้งานของเรานะครับโอเคครับสำหรับใครที่มีปัญหาแบบนี้นะครับก็ลองไปปรึกษาที่ร้าน Race Garage สี่สิบหก ได้นะครับแถวถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับถ้าเกิดใครอยากลองไปปรึกษาหรือว่าอยากจะเอารถไปให้พี่ๆเขาเช็คเนี่ยก็สามารถขับไปได้เลยนะครับหรือว่าจะ ทักไปหาในแฟนเพจใน Facebook เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับ ลองทักไปหาก่อนได้นะครับว่าแบบคิวว่างไหมหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมว่าทุกคนน่าจะได้รับความสบายใจกับบ้านของผมเป็นอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าจบแน่ที่นี่นะครับโอเคครับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะทุกคนยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Winsonsickk Channel ด้วยนะครับช่วยกัน กด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน ซับนะครับโอเคครับวันนี้ก็ไปแล้วครับทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย